สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักลงทุนทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Opportunity Day ของบริษัท BGRIM Power จำกัดมหาชนค่ะ วันนี้นะคะขอแนะนำท่านผู้บริหาร2ท่านที่จะอยู่ร่วมนำเสนอข้อมูลและตอบคำถามกับเรานะคะ ท่านแรกค่ะ คุณสิริวงศ์บวรบุรุทัยค่ะ CFO ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านที่2ค่ะ คุณโสรยา ณ สงขลา Head of IR and Corporate Sustainability ค่ะ และดิฉันค่ะพรชนีเศรษฐเกษตรค่ะ IR ค่ะ จะขอเริ่มการนำเสนอนะคะ โดยคุณสิริวงศ์เริ่มก่อนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ สำหรับทาง BGRIM Power ก็วิสัยทัศน์นะคะยังคงมุ่งเน้นในการดำเนินธุรกิจแบบอบอ้อมอารีนะคะโดยที่เรามีพันธมิตรที่ดีแล้วก็มุ่งเน้นในการสร้าง พลังงานที่มีเสถียรภาพค่ะกับสังคมนะคะ ถัดมาปัจจุบันทาง BGRIM Power เองได้มีกำลังการผลิตที่ติดตั้งแล้วนะคะอยู่ที่ 3,300 ล้าน 3,300 เมกะวัตต์นะคะโดยที่ตัวของกำลังการติดตั้งนี้โดยประมาณ 75% เป็นตัวของ โรงไฟฟ้าพลังงานร้อนร่วมนะคะ ส่วนรายได้เองปีที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ 62,400 ล้านบาทค่ะโดยส่วนนี้เองเนี่ยประมาณ 74% นะคะที่เราขายให้กับภาครัฐค่ะ สำหรับ ตัวที่ปีที่ผ่านมานะคะเราก็ได้มีการทำ พัฒนาโครงการหลายๆโครงการรวมถึงในการ หาพันธมิตรในการร่วมมือนะคะโดยที่เราได้ มีการทำ MOU กับทางสถาบันแล้วก็องค์กรชั้นนำต่างๆนะคะเพื่อที่จะพัฒนาแล้วก็ศึกษาในการที่จะใช้ระบบพวก Energy Management System เข้ามานะคะรวมถึงการเพิ่มส่วนของการ Innovation แล้วก็ การ Study พวกโครงการ Startup ต่างๆค่ะ นอกเหนือจากนี้เองใน quarter 4ที่ผ่านมานะคะ เราได้มีการเปิดดำเนินการเชิงพาณิชย์ของโรงไฟฟ้า Replacement นะคะ APP 1 APP 2 แล้วก็ในส่วนของโรงไฟฟ้ามาบตาพุด นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยทาง BGRIM Power ได้มีการขยายธุรกิจนะคะเพื่อไปลงทุนที่ต่างประเทศเราได้มีการประกาศ การลงทุนที่ประเทศ ญี่ปุ่นนะคะ 20 เมกะวัตต์ในส่วนของโซลาร์ฟาร์มซึ่งเป็นการเริ่มต้นแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะมีโครงการที่จะเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ นอกเหนือจากนี้เองทางที่เราประกาศในส่วนของโครงการพลังงานลมที่เกาหลีนะคะประมาณ 1,000 เมกะวัตต์อันนี้เองเนี่ยก็จะได้จะมีการพัฒนาโครงการและจะทยอยเข้ามานะคะ นอกเหนือจากนี้เองที่เราได้มีการ สมัครนะคะ apply สำหรับโครงการของทางกกพ.สำหรับ ในเรื่องของพลังงานทดแทนที่ได้มีการประกาศออกมา รับสมัครอยู่ที่ประมาณ 5,200 เมกะวัตต์ ทาง BGRIM Power เองได้มีการผ่านทางด้าน Technical Qualification ที่เราสมัครเข้าไปนะคะทั้งของ Solar Farm แล้วก็ของพลังงานลมด้วยนะคะ อยู่ที่ประมาณ 25 โครงการหรือมากกว่าประมาณ 500 เมกะวัตต์ค่ะ ในส่วนถัดมาเองขออนุญาต present เรื่องของ Performance Highlight นะคะปีที่ผ่านมารายได้ของเราเนี่ยโตถึง 34% เนื่องจาก ข้อแรกก็คือตัวของ IU เองที่มีความต้องการของลูกค้ากลับมานะคะไม่ว่าจะเป็น ลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมของในประเทศไทยเรามีลูกค้าใหม่ถึง 33 เมกะวัตต์ที่มีการ connect กับทางระบบค่ะ รวมถึงทางที่ประเทศเวียดนามเองเราได้มีการ เติบโตนะคะความต้องการเติบโตถึง 6% เนื่องจากมีการ unlock ของช่วงโควิดนะคะแล้วก็ความต้องการนี้ได้กลับมาเป็นปกติค่ะ นอกเหนือจากนี้เองยังมีเรื่องของ พลังงานน้ำและพลังงานลมที่เราได้มี การที่ขายปริมาณขายมากขึ้นนะคะถึง 20% year on year อันนี้เกิดจากตัวของปริมาณน้ำที่มีมากกว่าที่คาดการไว้นะคะรวมถึงพลังงานลมเองที่เราได้มีการ operate เต็มปี นอกเหนือจากนี้เองทาง BGRIM Power พยายามหา รายได้ที่จะเข้ามาช่วยเสริมในช่วงของที่เราประสบวิกฤตของทางค่าแก๊สเองนะ ในส่วนของรายได้อื่นก็คือ Service Income ที่เราใช้ความเป็น expertise ของทางทีมงานในการช่วยพัฒนาแล้วก็ ศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการกับทาง partner นะคะเรารวมถึงการที่เราได้มีการ เริ่มจำหน่ายไป REC นะคะหรือการ ไปรับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนค่ะ ซึ่งถึงแม้รายได้เนี่ยจะยังไม่มากแต่ก็สามารถที่จะช่วยตอบโจทย์ทาง ลูกค้านิคมอุตสาหกรรมที่ต้องการค่ะ แต่ปัจจัยสำคัญหลักหนึ่งที่มีผลกระทบต่อรายได้รวมถึงค่าใช้จ่ายของเราเองนะคะนั่นก็คือค่าไฟที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจาก FT และก็ค่าแก๊สค่ะ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของ ค่าแก๊สที่มีการปรับตัวถึงประมาณเกือบ 80% ของปีที่ผ่านมานะคะ โดยที่ค่าแก๊สเนี่ยเป็นต้นทุนถึงประมาณ 75% ของต้นทุนทั้งหมดของ BGRIM เพราะฉะนั้น อันนี้เองจะเป็นตัวกดดันในเรื่องของกำไร จากการดำเนินงานนะคะทำให้ตัวของกำไร Net Profit to Owner ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการลดตัวอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ซึ่งอยู่ที่ประมาณแค่ 375 ล้านบาทค่ะแต่อย่างไรก็ตามในปีนี้ก็ยังมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวกลับมานะคะซึ่งจะพูดในช่วงหลัง เราได้มีการประกาศตัวของกลยุทธ์นะคะของสำหรับปีนี้จนถึง มองไปถึงปี 2030 นะคะโดยที่เรา target อยู่ตัว กำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ 10 กิกะวัตต์นะคะ นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยเรายังมองในเรื่องของรายได้แล้วก็ตัวกำไรเองไม่ว่าจะเป็นทาง EBITDA นะคะที่หรือกำไรก่อน ดอกเบี้ยนะคะภาษีและก็ค่าเสื่อมต่างๆที่เรา target ไว้ ถึงประมาณมากกว่า 35,000 ล้านบาทหรือเติบโตปีละประมาณเกือบ 10% นอกเหนือจากนี้เองเนี่ยในสิ่งที่ทางบริษัทพยายามจะเพิ่มก็คือเรื่องของตัว margin นะคะหรืออัตรากำไรที่เรามองเห็นว่าถ้ามีส่วนสัดส่วนของพลังงานทดแทนเข้ามาเพิ่มมากขึ้นจะทำให้ตัวของ EBITDA margin เติบโตมากกว่า 35% สำหรับ ตัวของ strategy หรือกลยุทธ์ที่ทาง BGRIM Power ได้ประกาศออกไปนะคะ ภายใต้ Green Leap Global and Green นะคะอันนี้เองเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3กลยุทธ์หลักๆนะคะกลยุทธ์แรกก็คือตัวของ Industrial Solution ค่ะด้วยความต้องการของลูกค้าที่มีความต้องการในเรื่องของ Green Power มากขึ้นเพราะฉะนั้นทาง BGRIM Power เล็งเห็นที่จะต้องตอบโจทย์ทางลูกค้านะคะโดยการเตรียมจัดหา ตัวของพลังงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานทดแทนจาก Solar Rooftop รวมถึง Solar Floating นะคะอาจจะใช้แบตเตอรี่เข้ามาช่วยเสริมเพื่อที่จะตอบสนองกับทาง ลูกค้าในกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะร่วมกับพลังงานร้อนร่วมที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน นอกเหนือจากนี้เองทาง BGRIM ก็ยังสามารถที่จะจัดหาตัวของใบ รับรองการผลิตพลังงานหมุนเวียนหรือ REC ให้กับทางลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะ กลยุทธ์ที่2นะคะก็คือเรื่องของ Independent Power Producer ตัวนี้เองก็คือเป็นการตอกย้ำในการที่เราจะขยายกำลังการผลิตนะคะโดยมุ่งเน้นที่จะขยายในส่วนของ พลังงานทดแทนเพิ่มขึ้นนะคะโดยที่เรา target ไว้เนี่ยส่วนของ ทั้งในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศที่เดี๋ยวจะพูดใน section ต่อไปนะคะ รวมถึงกลยุทธ์ที่3นะคะก็คือตัวของ Sustainable Fuel หรือการจัดหาพลังงาน สำหรับบริษัทนะคะในระยะยาวซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยเราได้มี รับใบอนุญาตในการนำเข้าของตัว LNG ที่จะเข้ามาช่วยเสริมใน การดำเนินงานของทางบริษัทเองรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของ การศึกษาเพิ่มเติมพลังงานสังเคราะห์นะคะเช่น Green Hydrogen ที่จะเข้ามาในเรื่องของ พลังงานที่มีการเปลี่ยนไปค่ะ ส่วนถัดมาขอเชิญคุณ โซยา
ค่ะถัดมานะคะจะเป็นแผนการขยายกำลังการผลิตนะคะจากเดิม 3,338 เมกะวัตต์มุ่งสู่ 10,000 เมกะวัตต์ภายในปี 2030 หรือว่าปี 2573 นะคะ โดยที่เราจะลงทุนในหลากหลายภูมิภาคนะคะ ที่แรกก็คือ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะก็จะเน้นประเทศที่เรามีโครงการที่เปิดดำเนินการแล้วนะคะก็เราเล็งเห็นโอกาสในการขยายการลงทุนในด้าน renewable ในประเทศเหล่านี้นะคะ ภูมิภาคที่2นะคะจะเป็น เอเชีย เหนือนะคะก็หลักๆก็จะมีข่าวออกไปบ้างแล้วนะคะที่เราแจ้งตลาดไปในส่วนของญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้นะคะนอกจากนี้เองเรามีการขยายธุรกิจใน ภูมิภาคยุโรปและเอเชีย ทางตะวันออกกลางด้วยนะคะทั้งนี้จากวันนี้นะคะที่สัดส่วนกำลังการผลิตจากพลังงานทดแทนอยู่ที่ 25% นะคะ เราตั้งเป้าที่จะลงทุนขยายธุรกิจในด้านพลังงานทดแทนอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็ตั้งเป้าที่จะมีสัดส่วนพลังงานทดแทนมากกว่าครึ่งหนึ่งนะคะของกำลังการผลิตทั้งหมดภายในปี 2030 ด้วยนะคะ ถัดมาจะเป็นเรื่องของการเตรียมความพร้อมในเรื่องของเงินลงทุนสำหรับการลงทุน ที่กล่าวถึงนะคะว่าจะเพื่อมุ่งสู่ 10,000 เมกะวัตต์นะคะเรา ประเมินว่าจะต้องใช้ เงินลงทุนทั้งหมด 425,400 ล้านบาทในช่วง 8 ปีจากวันนี้ไปจนถึง 2030 นะคะทั้งนี้ทั้งหมดนี้นะคะสัดส่วนใหญ่เลยก็คือ 94% จะเป็นการลงทุนในพลังงานทดแทนและโซลูชันสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะทั้งนี้ ทั้ง 400,000 ล้านเนี่ยนะคะ ส่วนหนึ่งจะเป็นการได้รับการสนับสนุนการลงทางด้านเงินกู้นะคะจากสถาบันการเงินดังนั้นส่วนที่เป็นการลงทุนของเราเองหรือเรียกว่า equity เนี่ยจะอยู่ที่ 70,000 ล้านบาทค่ะทั้งนี้รับ 70,000 ล้านบาท จากหนึ่งก็คือ cash on นะคะ 10,000 ล้าน สองก็คือกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นในช่วง 8 ปีต่อเนื่องนะคะประมาณ 45,000 ล้านนะคะสามก็คือ fundraising นะคะก็มีอย่างที่อาจจะเห็นข่าวบ้างแล้วนะคะที่เราจะมีการออกเพิ่มบอนด์นะคะแล้วก็อีกประมาณ 15,000 ล้านนะคะรวมแล้วก็ 70,000 ล้านบาททั้งหมดนี้ก็เป็นการวางแผนเรื่องของการด้านเงินทุนเพื่อสนับสนุนการมุ่งสู่ วัดค่ะ ค่ะถัดมานะคะเป็นกลยุทธ์ด้านความยั่งยืนจากวันนี้ไปจนถึงปี 2030 นะคะที่เราเพิ่ง ประกาศไปนะคะ เรายึดหลักแกนหลักนะคะคือวิสัยทัศน์การสร้างพลังให้กับสังคมโลกด้วยความโอบอ้อมอารีแตกออกมาเป็น3แกนนะคะแกนแรกคือการเติบโตของธุรกิจอย่างยั่งยืน จากพลังงานสะอาดเพื่อเศรษฐกิจสีเขียว โดยแกนแรกนะจะแบ่งเป็นการมุ่งสู่ธุรกิจก๊าซเรือนกระจกต่ำการสร้างนวัตกรรมและการเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัลความเป็นเลิศด้านพลังงานและการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า แกนที่2คือการส่งมอบคุณค่าแก่สังคมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยแกนที่2แบ่งเป็นการพัฒนาชุมชนและสังคมการพัฒนาศักยภาพพนักงาน และทางด้าน safety นะคะ ส่วนแกนที่3คือการคงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติเพื่ออนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแบ่งเป็นการจัดการ สิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านความหลากหลายชีวภาพนะคะทางชีวภาพหรือ biodiversity นั่นเองทั้งนี้ก็จะมีแกนตรงกลางนะสีเทาตามรูปนะคะเป็นแกนหลักนะคะที่เป็นรากฐานในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ในขอยกตัวอย่างว่าแต่ละ แกนสำคัญเนี่ยเราทำอะไรกับแกนเหล่านี้บ้างนะคะเริ่มแรกคือเรามีการตั้งแชมเปี้ยนนะคะก็คือผู้บริหารระดับสูงเพื่อจะ เหมือนกับรับผิดชอบในเรื่องของ target ต่างๆนะแล้วก็เรามีการตั้ง target ขอยกตัวอย่าง target นะคะ target ในแกนแรกนะคะตัวอย่างก็ เป็นการลด ตัว emission นะคะเรียกว่า scope 1กับ2เนี่ยนะคะ เป็นสัดส่วนของ emission ต่อ เมกะวัตต์เอาคือต่อ unit หน่วยที่เราขาย ไฟฟ้าเนี่ยนะคะเราจะลด emission สัดส่วน emission ตรงนี้นะคะจาก 0.28 ตันต่อ ตันคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะต่อเมกะวัตต์อาวนะคะ ลดจากปัจจุบัน ลดไปอยู่ที่ 0.28 ตัน ภายในปี 2030 นะคะถือว่าลดจากปีล่าสุดเนี่ยถึง 27% นะคะ ตัวอย่าง target ที่2นะคะก็เป็นเรื่องของแกนโซเชียลนะคะ เนื่องจาก BGRIM เรามีการสนับสนุนในเรื่องของ การศึกษาเป็นเรื่องของ STEM นะคะพวกแบบวิทยาศาสตร์ เลขต่างๆเนี่ยนะคะเรามีการให้ความสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องนะคะต่อบรรดานักเรียนนะคะในชุมชนนะคะเราตั้งเป้าที่จะเพิ่มจำนวนนักเรียนที่ได้รับ การศึกษาตรงนี้นะคะไปสู่ตัวเลขที่ 400,000 คนนะคะภายในปี 2030 ค่ะ ในส่วนของแกนสุดท้ายตัวอย่างนะคะเรามีการ commit ที่จะ สร้างผลกระทบที่เป็นเชิงบวกนะคะก็คือ net positive impact สำหรับความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ ถัดมานะคะเป็น outlook ในส่วนของปีนี้นะคะ 2023 นะคะทางด้าน operation เองเนี่ยเรามีการเปิดดำเนินการโรงไฟฟ้า 4 โครงการนะคะโครงการแรกก็จะเป็นโครงการที่ 5 ของ SPP Replacement เปิดดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะโครงการที่ 2 เป็น โซล่าสำหรับอู่ตะเภานะคะและโครงการที่ 3 และ 4 ก็จะเป็น SPP อีก 2 โครงการที่จังหวัดอ่างทองนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยเรามีการ ขยายในส่วนของบริการที่ให้ลักษณะเป็น solution ให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับ guideline ในส่วนของค่าแก๊สนะคะอยู่ที่ 400 ถึง 450 บาทต่อ MMBTU ค่ะแล้วก็ลูกค้าใหม่ลูกค้าอุตสาหกรรมใหม่เนี่ยจากปีที่แล้วที่เรามีลูกค้าใหม่เข้ามา 33 เมกะวัตต์ปีนี้เราคาดว่าอย่างน้อยเลยจะอยู่ที่ 50 ถึง 60 เมกะวัตต์อันนี้เป็นค่อนข้างจะ conservative guideline นะคะ ในทางกลับกันในส่วนของการ ควบคุมค่าใช้จ่ายเองเนี่ยก็ต่อเนื่องค่ะเรามีการพยายามที่จะควบคุมค่าใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ อย่างในเรื่องของประสิทธิภาพของโรงไฟฟ้าเองเนี่ยเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อจะ ได้ลดค่าใช้จ่ายต่อหน่วยนะคะในส่วนของการ โปรแกรมควบคุมค่าใช้จ่ายต่างๆก็ต่อเนื่องค่ะรวมแล้วเนี่ยจะมีพวกโปรแกรมใหม่ๆเนี่ย ไม่ต่ำกว่า 50-70 ล้านบาทนะคะในปีนี้นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราเริ่ม มีการเรื่องของ O&M เรื่องของการ บำรุงรักษา โครงการ โซล่านะคะเราเริ่มที่จะ ดึงจากเดิมที่เป็นลักษณะ outsource เนี่ยดึงกลับมาแล้วก็ดูแลบริหารเองค่ะซึ่งณตอนนี้เนี่ยหนึ่งโครงการที่เราได้ลองทำตรงนี้ไปแล้วนะคะเราประเมินว่าจะสามารถประหยัดต้นทุนไปได้ 20-25 ล้านบาทต่อปีค่ะ ค่ะงั้นถัดไปก็จะเป็นในส่วนของผลการดำเนินงานทางการเงินนะคะขอเชิญคุณพรรัชนีค่ะ
ค่ะสำหรับผลประกอบการประจำปี 2565 นะคะรายได้ของบริษัทนะคะเติบโตราว 34% ตามที่คุณศิริวงศ์ได้กล่าวไว้แล้วนะคะการเติบโตนี้นะคะเกิดจากสาเหตุหลักๆด้วยกัน3หัวข้อด้วยกันค่ะข้อแรกค่ะก็คือราคาขายต่อหน่วยที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากการ ส่งต่อค่าก๊าซธรรมชาตินะคะเข้าสู่ในสูตรรายได้ของ EGAT นั่นเองนะคะส่วนที่2ก็คือการ FT ที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นค่ะทำให้ราคาขายให้แก่ลูกค้าอุตสาหกรรมในประเทศไทยปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันค่ะ ส่วนที่2ค่ะก็คือปริมาณการขายค่ะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเศรษฐกิจที่เวียดนามที่มีการ recovery หลังจากที่ผ่านพ้นช่วงโควิด -19 มานะคะรวมถึง Generation ของโรงไฟฟ้าพลังน้ำค่ะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นในปีก่อนและ การรับรู้การขายไฟฟ้าเต็มปีค่ะสำหรับโรงไฟฟ้าพลังงานลมในประเทศไทยค่ะ และส่วนที่3เองก็คือการรับรู้ Service Income และ REC นะคะซึ่งหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือใบสิทธิพลังงานหมุนเวียนนะคะที่เรามีการขายให้แก่ลูกค้าอุตสาหกรรมค่ะเพื่อนำไปลดตัว carbon footprint องค์กรของลูกค้านะคะ จากผลของ ค่าก๊าซนะคะที่มีการก๊าซธรรมชาติที่ปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า 80% นะคะส่งผลให้ปี 2565 ค่ะบริษัทรายงาน EBITDA นะคะลดลงมาค่ะอยู่ที่ประมาณ 9,796 ล้านบาทนะคะ เนื่องจากผลจากการที่ค่า FT ที่มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาทันกับค่าก๊าซที่สูงขึ้นได้นะคะเลยทำให้มีผลกระทบจากตรงนี้อย่างไรก็ตามค่ะความล่าช้านี้นะคะจะมีผลกระทบกับเพียงส่วนของลูกค้าอุตสาหกรรมเท่านั้นซึ่งหากดูจากกราฟทางด้านซ้ายนะคะจะเห็นว่า สัดส่วนรายได้ของลูกค้าอุตสาหกรรมค่ะคิดเป็นเพียง 20% จากรายได้ทั้งหมดเท่านั้นนะคะ ค่ะจากเหตุผลดังกล่าวข้างต้นนะคะทำให้ภายในปี 2565 เนี่ยเรามีการรายงานขาดทุนสุทธินะคะอยู่ที่ 898 ล้านบาทนะคะโดยมีผลจากรายการที่ไม่ใช่กระแสเงินสด2รายการด้วยกันค่ะรายการแรกค่ะก็คือการรับรู้ขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนจาก สัญญาเงินกู้ที่เป็นสกุลเงินตราต่างประเทศนะคะตัวนี้รับรู้อยู่ที่ประมาณ840ล้านบาทค่ะในส่วนที่2นะคะ หลักๆเนี่ยมาจากการขาดทุนการด้อยค่าของสินทรัพย์ของโรงไฟฟ้าที่มีการหมดอายุในปีที่ผ่านมาและมีการสร้างโรงไฟฟ้าทดแทนนะคะอย่างไรก็ตามค่ะการบันทึกรายการขาดทุนจากการด้อยค่าของสินทรัพย์ตัวนี้ค่ะเป็นการปฏิบัติตามมาตรฐานบัญชีเท่านั้นไม่ได้มีผลกระทบต่อการดำเนินงานหรือกระแสเงินสดของบริษัทแต่อย่างใดนะคะรายการดังกล่าวได้มีการบันทึกบัญชีอยู่ที่ประมาณ 1,100 ล้านบาทค่ะส่งผลให้ปีนี้นะคะบริษัทรายงานกำไรนะคะสุทธิจากการดำเนินงานนะคะอยู่ที่ประมาณ 1,050 ล้านบาทและในส่วนของบริษัทใหญ่นะคะอยู่ที่375ล้านบาทค่ะ ในส่วนของงบดุลนะคะจะเห็นว่าตัวสินทรัพย์นะคะมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นประมาณ 14% ค่ะหลักๆมาจากการรับรู้ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ค่ะของโรงไฟฟ้าที่เปิดดำเนินการในปีที่ผ่านมาและรวมถึงการออกหุ้นกู้ในช่วงเดือนพฤษภาคมในปี 2565 ค่ะส่งผลให้มีเงินสดเพิ่มขึ้นในสินทรัพย์ของเรานะคะเช่นเดียวกันค่ะตัวหนี้สินเองก็มีการปรับเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันจากการออกหุ้นกู้และการรับรู้หนี้สินของโรงไฟฟ้าที่มีการเริ่มดำเนินการในปีที่ผ่านมาและการอ่อนค่าของค่าเงิน ทำให้มูลค่าของหนี้นะคะมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากการอ่อนค่าของสกุลเงินเมื่อเทียบกับสกุลดอลลาร์นะคะ ในสัดส่วนของหนี้สินทั้งหมดนะคะจะเห็นว่ามีเพียงแค่ 20% เท่านั้นค่ะที่เป็นสัดส่วนของหนี้สินที่อยู่ในรูปของสกุลเงินตราต่างประเทศนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารจัดการของทางบริษัทในรูปแบบของ Natural Hedge กับรายได้ที่มีการลิงก์กับดอลลาร์ค่ะเพื่อที่จะลดผลกระทบจากการดำเนินงานในกรณีที่สกุลค่าเงินต่างประเทศหรือดอลลาร์สหรัฐนะคะมีการปรับตัวแข็งค่าหรืออ่อนค่านั่นเองค่ะในส่วนของต้นทุน ทางการเงินนะคะในปีนี้จะเห็นว่ามีการลดลงเล็กน้อยค่ะมาอยู่ที่ 3.6% นะคะ ใน เรื่องของต้นทุนทางการเงินนะคะบริษัทมีนโยบายค่ะในการเข้าทำสัญญา swap ค่ะหรือการเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยลอยตัวเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่นะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของทางภาครัฐหรือว่าของทาง ธนาคารในประเทศต่างๆนะคะอันนี้จะไม่ได้รับผลกระทบสำหรับหนี้สินปัจจุบันนะคะ ถัดมาค่ะตัวอัตราส่วน Net Interest Bearing Debt to Equity นะคะจะเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมามีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะมาอยู่ที่ 1.98 แต่อย่างไรก็ตามค่ะตัว Covenant Ratio ของเรานะคะอยู่ที่3เท่าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเรายังมี room ที่ตรงนี้ที่ยังเหลืออยู่ที่เรายัง manage ได้นะคะโดยภาพรวมค่ะระยะยาวค่ะเราพยายามที่จะรักษาอัตราส่วน Net Interest Bearing Debt to Equity นะคะให้ไม่เกิน2เท่าค่ะ สำหรับการจ่ายเงินปันผลในปีนี้นะคะเราคาดว่าเราจะจ่ายเงินปันผลที่อัตรา 45% ของกำไรสุทธิจากการดำเนินงานนะคะซึ่งจะเห็นว่ามีอัตราที่สูงกว่านโยบายที่ได้กำหนดไว้นะคะอย่างไรก็ตามการจ่ายเงินปันผลดังกล่าวนะคะขึ้นอยู่กับการอนุมัติค่ะของการประชุมผู้ถือหุ้นที่จะมีในเดือนเมษายนที่กำลังจะถึงมาค่ะค่ะถัดไปดิฉันขอ เข้าสู่การตอบคำถามเลยนะคะ ค่ะคำถามแรกนะคะมีการถามว่ามีจำนวนเมกะวัตต์ที่ผ่านรอบเทคนิคของโครงการพลังงานทดแทน 5.2 กิกะวัตต์มากน้อยเพียงใดนะคะ อันนี้ทางคุณศิริวงศ์ได้ตอบไปแล้วจากการ present นะคะว่าเรามีการผ่านรอบนะคะประมาณ 25 โครงการนะคะโดยมีเมกะวัตต์รวมประมาณมากกว่า 500 เมกะวัตต์ค่ะ ส่วนคำถามถัดมานะคะ เนื่องจากที่บริษัทจะมีการยื่นประมูลโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนและกพช.จะมีการประกาศเพิ่มอีก 3.6 กิกะวัตต์คาดว่าบริษัทจะได้เข้าร่วมด้วยไหมคะ
ค่ะก็อันนี้ทางกกพ.ได้มีการประกาศนะคะเนื่องจากว่า รอบที่ 5.2 กิกะวัตต์นะคะก็ได้มีผู้ที่สมัครเข้าร่วมค่อนข้างเยอะแล้วก็เพื่อเป็นการตอบสนองทางนโยบายของภาครัฐเองที่ท้ายสุดก็จะต้องมีการทำเรียกว่า Carbon Neutrality นะคะทาง BGRIM Power เองก็เล็งเห็นโอกาสในตัวของรอบใหม่นี้นะคะที่ 3.6 กิกะวัตต์ก็มีการกำลังศึกษาโครงการที่จะ apply กัน สำหรับโครงการ โดยที่อาจจะมองในเรื่องของยังคงเป็นโซล่า ที่เราคาดว่าจะมีการที่ apply เพิ่มค่ะ
คำถามถัดมานะคะขอทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทุนที่เวียดนามค่ะ ใน Lotus Com ค่ะไม่ทราบว่าเป็นการลงทุนในโรงไฟฟ้าประเภทใดบ้างค่ะ
ค่ะที่เราเพิ่งประกาศไปนะคะที่เข้าซื้อบริษัทของตัว Lotus Com นะคะในส่วนนี้เองเนี่ยทางบริษัท จะใช้ตัวนี้เป็น vehicle ในการลงทุนเรื่องของ Solar Rooftop นะคะที่ประเทศเวียดนามหลักๆก็คือ ลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมค่ะโดยที่ เราตั้งเป้านะคะตัวของ Solar Rooftop ก็ประมาณสัก 20 เมกะวัตต์โดยค่อยๆเริ่มทยอยเข้ามา
ค่ะสำหรับแนวโน้มค่าก๊าซในปี 2566 นะคะ อย่างที่ได้guideline ไว้ใน Presentation นะคะ เราให้ไว้ที่ประมาณ 400 ถึง 450 บาทต่อ MMBTU ค่ะ ค่ะคำถามถัดมาค่ะ ขอทราบความคืบหน้าโครงการต่างๆ ที่อยู่ในประเทศยุโรปอยู่ในโซนยุโรปค่ะ ทั้งในอิตาลีและโปแลนด์ค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ต้องเรียนว่าโครงการในประเทศยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นอิตาลี หรือทางโปแลนด์เองเนี่ยค่ะเป็นโครงการที่เราเข้าไปร่วมพัฒนานะคะ เป็นเริ่มจาก Greenfield นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เองทางบริษัทได้มีการ apply เรื่องของพวก Grid Connection นะคะที่ เราได้มีการยื่นไปละสำหรับ Progress ก็เดี๋ยวรอทางภาครัฐที่ดูว่าเราสามารถที่จะเข้า Grid Connection ได้นะคะในส่วนนี้เองนอกเหนือจากนี้ก็คือเราได้มองในเรื่องของ opportunity ใน ที่ยุโรปนะคะเห็นมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ RES ที่ Sicily ที่เพิ่งประกาศว่าเรามีการ take ไปด้วยอันนี้ก็คือขอตอบเป็นภาพรวมนะคะว่า ในส่วนนี้เองเนี่ยเรามองกำลังการผลิตที่เราจะ apply อยู่ที่สักประมาณ 200-300 เมกะวัตต์นะคะในส่วนนี้เองเนี่ยอาจจะเริ่มจากสักประมาณ 100-150 เมกะวัตต์ก่อนค่ะ ซึ่งในส่วนของการลงทุนนะคะการลงทุนก็ ถ้าในส่วนแรกนะคะประมาณ 100 ถึง 150 เนี่ยก็จะอยู่สักประมาณ 5,000 ถึง 7,000 ล้านบาทนะคะสำหรับโครงการแต่ว่าทีนี้ทั้งนั้นเนี่ยนี่คือเป็นเงินลงทุนทางโครงการเราก็สามารถที่จะ raise fund ทำเงินกู้นะคะสัก 70-30 ได้ค่ะ
ค่ะคำถามถัดมานะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่อง LNG to Power ในเวียดนามค่ะ ไม่ทราบว่ามีความคืบหน้าอย่างไร บ้างค่ะ
ค่ะ สำหรับLNG to Power ของที่ประเทศเวียดนามต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าทาง PDP นะคะหรือ Power Development แผน 8 เนี่ยจะมีการ delay นะคะของทางภาครัฐที่เวียดนามเองซึ่งเราก็อยู่ในช่วงที่รอนะคะความชัดเจนตรงนี้แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของ LNG to Power ที่เวียดนามอะค่ะมองว่า ในส่วนผลกระทบของค่าแก๊สที่สูงขึ้นนะคะท้ายสุด ใน PPA หรือสัญญาซื้อขายไฟเนี่ยควรจะมีการ pass through หรือส่งผ่านราคาค่าแก๊สไปยังค่าไฟนะคะเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงของผู้ประกอบการค่ะ
ตอนนี้หมดคำถามจากที่ถามแล้วนะคะไม่ ค่ะถ้าไม่งั้นเรา ขออนุญาตจบการ present แล้วก็การตอบคำถามในวันนี้นะคะ หากท่านนักลงทุนนะคะ มีคำถามสามารถติดต่อมาทางทีม IR ได้เลยนะคะ วันนี้ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ